หืมยีแจนคงยุ่งมากๆเลยนะเนี่ยขนาดชื่อยังสะกดผิดอะ
โหแล้วนี่ถ้าไปตรงกับชื่อใครเขานะแย่เลยแกรู้ป่ะโบราณเขาถือว่าถ้าเขียนชื่อใครบนกระดานงานศพนะเท่ากับแช่งให้เขาตาย
แกนี่เชื่อเรื่องไร้สาระไปซะทุกเรื่องเลยนะหญิง
เอ้าแกไม่เชื่อแกก็อย่าลบหลู่ดิโบราณเขาถือแก
นั่นไงเอาอีกแล้วฉันเนี่ยนะเบื่อที่จะฟังเรื่องของแกและไอ้โบราณเขาถือเนี่ยฟังมาเป็นสิบสิบเรื่องแล้ว
เอ้าก็ฉันก็อยากให้แกเชื่อบ้าง แกทำอะไรอะ
ดูนี่
เฮ้ยกุ้งแกทำอะไร ไม่เล่นนะเว้ย
ก็ฉันน่ะอยากให้แกเชื่อสักทีไง
ไม่เล่น
ว่าเรื่องที่แกเชื่ออยู่อ่ะ มันไม่เป็นความจริงมันเป็นเรื่องไร้สาระทั้งนั้น
เราทำไมต้องเป็นชื่อฉันวะไม่เล่นนะเว้ย
เอาหน้า
กุ้งไม่เอา
นี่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 เสร็จแล้ว
ไม่เอาอะแกเล่นอะไรวะ
เฮ้ยเราทำไมเนี่ย งั้นเอางี้ นี่
แกทำอะไรเนี่ย
ก็ฉันเขียนชื่อฉันไง ไอ้มอ ฉันอะตายก่อนได้อีกดูนะนี่เลยตายวันนี้เลย
แกอย่าเล่นกับเรื่องแบบนี้นะเว้ย ฉันพูดจริงๆแกไม่เชื่อหรอ
ถ้าฉันตายจริงๆนะฉันอะจะเอาแกไปอยู่ด้วยเลย เพราะว่าแกจะต้องตายตามฉัน
อีก
ขอโทษค่ะ